ครับสวัสดีครับเพื่อนเพื่อนพรสงค์ ชวนชมพระ ทรัพย์ของข้าพเจ้า ได้มาด้วยความบริสุทธิ์ขอบูชาพระพุทธ ถวายพระสงฆ์จิตใจจำนงมั่นคงต่อพระนิพพาน ขอให้พบดวงแก้ว ขอให้แคล้วหมู่มาร ขอให้พบพระศรีอาน ในอนาคตการนี้เทิน สาธุ ครับวันนี้ ที่สี่ธันวานะครับสองพันห้าร้อย หกสิบหก ไม่กี่วันก็จะขึ้นปีใหม่แล้วนะพรุ่งนี้วันที่ห้าครับตามที่ พรสงฆ์ได้ พูดคุยกับเพื่อนๆพี่ๆน้องๆ และทุกท่านนะครับเกี่ยวกับเรื่อง นะ วันสำคัญ ของ พี่น้องชาวไทยเรา ทั่วประเทศทั่วโลกเลยนะครับ สมัย พระองค์ท่านนะพระมหาบพิตร ภูมิพลอดุลยเดชรัตนาธิเบศรเนี่ยท่าน หรือว่าเรียกกันง่ายๆพ่อหลวงของเราเนี่ยนะ เขาเรียกกันพ่อหลวงนะชาวป่าชาวเขาชาวอะไรเขาเรียกกันพ่อหลวงหมดเนี่ย ปัจจุบันนี้เราก็ยังพ่อหลวง นะ เจ้าอยู่หัวพ่อหลวงเรานั่นเอง ซึ่งเป็น เปรียบเสมือนพ่อเราแหละพ่อเรายังเคารพนับถือเลยก็ว่ากันตรงๆนะ พระองค์ท่าน มีแต่ให้ บารมีท่าน คือไม่แบ่งแยก ทุกหมู่เราไม่ว่าจะเป็นพี่น้องชาวพุทธ พี่น้องชาวมุสลิมพี่น้องชาวจีนพี่น้องชาว อะไรก็แล้วแต่นะ หลายสัญชาติท่านไปได้หมดนะ แต่กรณียกิจของท่านพระองค์ท่านเนี่ย เหนือสิ่งอื่นใดในโลกเลยก็แล้วกันนะครับ ในโลกเรานะเกี่ยวกับพระมหากษัตริย์นะผมว่าองค์นี้สำคัญมากที่สุดในโลกเลยนะ ไม่ว่าภาคเหนือ <coughs> ท่านก็ไปมานะ สร้างเขื่อนสร้างอะไรจังหวัดเขื่อนจังหวัดตากนะ นะ ภาคอีสานก็ไป โอ้โหทำเขื่อน ให้พระราชินีสิริกิติ์ เขื่อน ศรีนครินทร์ภาค จังหวัดกาญ เขื่อนป่าสักชลสิทธิ์ เขื่อน ปราการสิทธิประการชนมาก่อนน้ำท่วมทุกปีนะ มาหลังๆมาเนี่ยท่านไปสร้างเขื่อน ทำได้หมดอ่ะคนอื่นทำไม่ได้ นะ พระองค์ท่านทำได้ นะ ท่านเข้าไปหาประชาชน ให้ ข้าราชบริพารไปนะคือตัวแทนพระองค์ท่านก็คือพวก อ่า สถาปนามพระองค์ท่านเป็นตัวแทนท่านเนี่ยเขาเรียกว่า อะไรนะ เดี๋ยวนึกก่อนเดี๋ยวจะมาบอกนะ เขาเรียกว่าพวก องคมนตรีนะ เข้าไปพูดไปคุยกับชาวบ้านทำแล้ว สร้างแล้ว บางคนก็กล่าวหาว่า ตัดไม้ตัดป่าเขาลำเนาไพรโอ้ตัวทำแล้วมันมีประโยชน์นะฮะ มีประโยชน์น้ำเนี่ยไม่ท่วมเลยนะครับหลังเมื่อก่อนมาเนี่ยเดี๋ยวน้ำท่วมเดี๋ยวน้ำท่วม เจ้าประคุณเอ้ยนะ ว่ากันไปเถอะตรงไหนก็ท่วมตรงนู้นก็ท่วมตรงนี้ก็ท่วม พอมีเขื่อนแล้วน้ำไม่ท่วมเขื่อนท่าด่าน ป่ากาสิทธิ์ประการชน เขื่อนโอ้โหเยอะแยะมาก แล้วก็นำหญ้าแฝกนะมาปลูกตรงไหนที่ดินสไลด์ดินพังดินร่วงดิน อะไรเนี่ยนะ จะนำหญ้าแฝกมาปลูกทางภาคใต้ ก็ภาคใต้ปลูกอะไรก็ไม่งามนะ พอได้พระองค์ท่านดำเนินการให้โอ้โห จะปลูกอะไรก็งดงามหมดนะ อ่ะวันนี้เสนอให้ชมพระสีกันนะ สีต่างๆเออแล้วก็ยังมีตะไบผสมบ้างนะ เนื้อดำนะ ของใบลาน อันนี้มีตารัตกรด้วยนะครับ พูดถึงคุณงามความดีของพระปิยะนี่ เออ ขออภัย พูดถึงคุณงามนี่พระเนี่ยรุ่นของพระปิยะเขาเนี่ยนะ คุณงามความดีของพระมหาพระมหาภูมิพลอดุลยเดชพ่อหลวงเราเนี่ยโอ้โห นานาประชาราษฎร์ทั่วโลกนะยังให้ความเคารพ นะ ไม่ว่าฝรั่งมังค่าจีนไทย พระมหากษัตริย์ทั่วแผ่นดินให้ความเคารพกัน นับถือกัน นะด้วยคุณงามความดีนะพระองค์ท่าน เหนือสิ่งอื่นใด ทำนะ จนโอ้โหร่างกายนี่ แย่เลยนะพระองค์ท่านเนี่ย ดูแลประชาชนอย่างมาก น้อยนักน้อยนิดนะที่จะได้ ทำ ทำได้แบบนี้นะหาคนทำได้แบบนี้ ไม่มีหรอกเนี่ยในโลกเนี่ยนะ น้อยคนที่จะเสียสละ นะ แล้วก็ยังเป็นปรีชาสามารถเก่งหลายอย่างนะ พระปิยะเอ่อพระ พ่อหลวงเราเนี่ยนะ นี่เนื้อแดงกับใบทองนะชมพระไปด้วยคุยถึง วันปิยะไอ้วันที่ห้าธันวาคมพรุ่งนี้จะทำบุญกันและใส่บาตรกัน นะครับก็ ต่อเนื่องกันมาเนี่ยเมื่อวานก็เล่าตรงนี้เนี่ยนะ อ้าวทำไมอ่ะ ทำไมถึง ไอ้เนี่ย อันนี้ทองบาเลยนะครับ คุณงามความดีท่านทำทุกอย่างนะ เก่งในด้านกีฬา นะท่านเป็นแชมป์ซีเกมด้วยนะ เรือเรือเรือใบและเรืออะไรนะ นะแล้วก็ยังเก่งในด้าน ทุกอย่างเลยเกี่ยวกับเรื่อง ตรงนั้นตรงนี้แผ่นดินตรงนี้มีปัญหาไอ้นั่นมีอะไรยังไงท่านสามารถเป็นนักปราชญ์เลยรู้หมดเลย นะ และยัง ชอบจะเก่งในด้านดนตรีอีกนะท่านเป่าแต่เนี่ย พระเจ้าแผ่นดินนี่นะ ไม่มีใครเกินนะ และยังเก่งในด้านอะไรอ่ะ ดนตรีเนี่ยนะเพลงท่านเนี่ยแต่งไว้หลายเพลงนะเพราะๆทั้งนั้นนะ เป่าในคลาสสิกด้วยนะพระเจ้าแผ่นดินเลย เก่งในด้านกีฬา เก่งในด้านดนตรีเก่งในด้าน เครื่องจักรเครื่องกลอะไรเนี่ยท่านรู้หมดนะท่านอย่างรู้หมด เก่งมากนะ เก่งในด้านภาษาพูด ถ้อยทีถ้อยอาศัย นะรู้จักใจผู้คน นะเขาต้องการอะไรท่านยังไงพระองค์ท่านโอ้โหไม่ธรรมดาตรงนี้นะดูกรณียกิจของพระองค์ท่าน เขาก็ถ่ายให้ดูในโทรทัศน์นั่นแหละประสงค์ก็เล่ามาฟัง แถมยังเก่งในเรื่อง แต่ท่าน นะรักเดียวใจเดียวนะพระองค์ท่านเนี่ยไม่มี อะไรจะมาเปลี่ยนแปลงท่านได้นะ ท่านเป็นผู้ มีกตัญญูความกตัญญูว่าดูแล ไปหาสมเด็จย่าทีไรท่านก็ ก้มกราบท่านหอมแม่ท่านทุกครั้งฮะ จนสมเด็จย่าแก่ๆท่านก็หอมท่าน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 เคารพอื้อหือ เรียกว่านะเนี่ยความให้คนทั้งชาติได้เห็น นะว่าเนี่ยเป็นพระเจ้าแผ่นดิน ตัวอย่างนะที่สุดในโลกเลยนะไม่เรียกว่า ไม่มีใครจะทำได้ บุกป่า นะข้ามเขา บุกน้ำ ลุยโคลนโอ้ยสันไปหมด ลุยไฟ ดงปืนเหรอ ที่มันแน่ๆเหรอ ตรงไหนที่เขายิงกันคลุมคลุมคลุมอย่าไปนะอย่าไปนะท่านไปเฉยเงียบกิ๊บ ด้วยคุณงามความดี มีเทพเทวดา พระมหากษัตริย์เก่าๆช่วยกันปกป้อง แม้กระทั่งทุกอย่างเลยนะนะ มาดูแลท่านจะเสด็จไหน เหมือนก็จะมีพายมากระซิบว่าไปเถอะ อย่าไปเถอะอะไรแกนะ นี่ด้วยคุณงามความดีของพระเจ้าแผ่นดิน พ่อหลวงของเรานั่นเองนะ ทุกคนยังกล่าวขานกล่าวนามกันนะเหรียญของท่านนี่นะ เหรียญทรงผนวดนี่นะโอ้ยแขวนคอ หาซื้อกันอยู่กับเซียนพระใหญ่ๆอยู่กับเศรษฐีหมดแล้วนะพรสงฆ์ มีอยู่เหรียญใครซื้อไปแล้วไม่รู้ใครไปขอไปไปดิขายด้วย ให้ไปฟรีๆเอาเอาอยากได้ก็ไป นะ และเหรียญพระปิยะ เออเหรียญพระองค์ท่านขออภัยเหรียญที่ อะไรนะ แจกทหารทหารอะไรเนี่ยเหรียญในหลวงนี่ศักดิ์สิทธิ์นะถ้าเล่นไปนะ จะว่าไปนะ จะหาว่า แม้กระทั่งเหรียญครุฑเหรียญอะไรเขาก็เช่าหากันบูชากัน นะคุณงามความดีของพระองค์ท่าน ไม่น้อยหน้าใครเลยในโลกนี้นะ เรียกว่า พระมหากษัตริย์ที่ พระวรกายที่ ขนาดท่านอายุมากๆป่วยยังทำอะไรอุ้มแก้มลิงอยุธยาเนี่ยท่านยังเสด็จไปดูนะ น้ำไม่ท่วมอ่ะอยุธยาน้ำท่วมทุกปี พอเจอตรงนี้ก็ไปเงียบเงียบน้ำไหลลงมาก็มันอยู่ตรงนี้หมดคิดได้ยังไงอ่าคนเราเนี่ย คุณงามความดีของพระองค์ท่าน นะ มากมาย กีฬา เกี่ยวกับเรื่องเครื่องจักรเครื่องกลเกี่ยวกับเรื่องศิลปิน นะนักแสดงโอ้โหท่านมีทุกอย่างนะเข้าหาทุกหมู่เรา ทางภาคใต้เหรอ เอาทำอะไรดินตรงนี้จะทำอะไรเหมาะสมทำอะไร เลิกฝิ่นเลิกอะไรทุกอย่างไม่ได้หมดนะ แล้วยังมาเกี่ยวกับเรื่อง อะไรอ่ะ เกี่ยวกับเรื่อง ฝิ่น กันอะไรสารพัดแหละของยาเสพติดอ่ะท่านพระองค์ท่านสั่งให้ตัดทิ้งหมดแล้วก็ปลูกบอกชาวป่าชาวเขาให้ปลูกต้นไม้แอปเปิลแอปเปิลสาลี่ไม้นี้จัดให้พวกองคมนตรีให้ข้าทาบริพารไปดูโอ้โหเรียกว่าทำ ทุกอย่างเลยนะ นะเพราะฉะนั้น วันที่พระองค์ จากพวกเราไปเนี่ยก็โอ้โห พี่น้องชาวไทยเนี่ยปิดเมืองเลยนะ ปิดเมืองทำอะไรอ่ะ ก็ปิดเมือง ปิดเมือง รับ ร่างของท่านไงจากโรงพยาบาลศิริราชเนี่ยมาที่ นะมาที่ พระราชวังเนี่ย แต่งชุดดำปิดถนนหนทางหมดนะ ฝรั่งก็ยังงงก็ยังมา ทำตามด้วยนะ พระองค์ท่านเนี่ยเลี้ยงสุนัขโอ้โหไว้เยอะ ที่ จังหวัด ประจวบนู่นน่ะวังไกลกังวล นะ คุณทองแดงเป็นหมาตัวแรก ที่พระองค์ท่านได้นำมาเลี้ยงเป็นหมาจรจัดเนี่ย คุณทองแดง เนี่ยคุณย่าแดงเนี่ย มีฉายานามเลยนะของพระองค์ท่านแล้วหมานี่แสนรู้มาก พระองค์ท่านไปไหนก็ตามเสด็จถ้า ไม่เจอพระองค์ท่านเนี่ย หมาเนี่ยไม่กินข้าวกินอะไรอะต้องอยู่กับพระองค์ท่านไปไหนไปด้วยกันเลยถือว่าเป็นคู่บุญเนี่ยพระองค์ท่านเนี่ย นะนี่พูดถึงสัตว์นะ คู่บุญท่านจริงๆคือพระราชินีของเราเนี่ยเองพระราชินีท่านยังอยู่นะ วันแม่แห่งชาติอย่างนั้นว่ากันอีกเรื่องหนึ่ง นะ คุณทองแดงเนี่ย เป็นสัตว์ที่คู่บุญกับพระองค์ท่าน และตอนหลังก็คุณทองแดงก็ ผสมพันธุ์มีคุณทองอัดคุณทอง ก้อนคุณทองหลามคุณอะไรเยอะแยะไปหมดเลยนะก็เป็นหมาทรงเลี้ยงพระสุนัขทรงเลี้ยงโอ้โหพระองค์ท่าน ถือว่า ดูแลสัตว์แกเขาบอกว่าใจเมตตา เมตตามากๆเลยอดอ้อมอารี คนไม่มี ขนาดคนแก่อายุจะครบร้อยปีต้องมารอ ว่าวพระองค์ท่าน เขาขี่รถผ่านพระองค์ท่านให้จอดรถก่อน <laughs> จอดรถลงมาทัก ถามว่ารอเรานานไหม <laughs> คนแก่ก็ถวายดอกไม้เหี่ยวไปเลย นะก็รอนานนะดูสิเนี่ยท่านจอดรถลงมาแล้วมีคนหนึ่งนะเอาพระพุทธ จะตั้งใจจะถวายทุกๆจะเป็นพระเชียงแสนหรืออะไร พระองค์ท่านจอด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 รถก่อน ลงไปรับพระพุทธเนี่ย โอ้โหพระมหากษัตริย์แต่พระมหากษัตริย์ไทยทุกองค์นะ มีความจงรักภักดีต่อศาสนาและท่านโอ้โหเกี่ยวกับเรื่องศาสนาเนี่ยไม่หยุดเลยนะ ทอดกฐิน นะกฐินเนี่ย งานอะไรก็แล้วแต่นะฤดูหนาวฤดูฝนฤดูร้อนเนี่ยไปทรงเปลี่ยนเครื่องทรงให้กับพระแก้วแล้วก็บรรพบุรุษฟังกตัญญูกตเวทีเกี่ยวกับเรื่อง นี่ท่านทำให้พี่น้องชาวไทยทั้งประเทศทั้งโลกได้เห็นว่า ควรจะทำอย่างไรนะเราจะได้ทำตามใครเอาไปคิดเอาไปเป็นต้นแบบต้นอย่าง ก็จะได้ความสุขความ สบายนั่นเองนะครับการเสียสละท่านเสียสละทุกอย่างเลยนะ พระองค์ท่านเนี่ย ตรงไหนไม่มีที่ดินตรงนั้นจัดแสงปัดสรรปันส่วนให้เขาไปอยู่กัน อยู่กันจัดตัดไทยรัฐบาลเอาที่ตรงนั้นแบ่งไปของข้าพเจ้าไปแบ่งให้คนนั้นแบ่งให้คนนี้อยู่คณะอะไรเงี้ยนะ เออโอ้โหท่าน และอย่างแต่เรื่องศาสนานี่ไม่ต้องกลัวนะ ไม่มีใครเกิน นะศาสนาเนี่ยงานกฐินเนี่ยนะเป็นไงก็เรือพระสุวรรณหงส์นะเรือหนุมานเรือโอ้โหปีนึงจะได้ เอาละเกิดมาชาตินี้ได้เห็นสักกี่เที่ยวก็ยังไม่รู้เลยผมได้เห็นสักสองเที่ยวแล้วสามเที่ยวมั้ง นะพระองค์ท่านไปทอดกฐิน ไม่ได้ไปพายแป๊บเดียวถึงนะครึ่งวัน <laughs> อาจจะเสด็จถึงทอดกฐินนะลงแม่น้ำเจ้าพระยาโอ้โหท่านก็นั่งท่านอยู่ในเรือนะก็มีความสุขเลย เออเนี่ยแล้วก็ยังทำบุญด้วยเนี่ย ใครจะมาเกินนะนะ สิ่งดีๆที่พรสงฆ์นำมาเล่านะ ก็ ก็เลยพรสงฆ์ก็เลยจัดการดำเนินการ ในวันที่ห้าธันวาเนี่ยนะก็มีการ นิมนต์พระนะ บิณฑบาตข้าวสารอาหารแห้งเก้ารูปนะ ถวายเช้าถวายข้าวมันไก่ อเพนถวายข้าวขาหมูเนี่ยถวายทั้งสองอย่างที่ว่าข้าวขาหมูก็ถวายด้วยเอาเลี้ยงทั้งสองอย่างเลย เอาสั่งไว้นะเพื่อเป็นการ เพื่อเป็นการอะไรอ่ะ เพื่อเป็นการทำให้กับพระเจ้าอยู่หัวเราเนี่ยแหละนะ ทำบุญวัดไหนก็ได้ได้บุญทั้งนั้นแหละนะผมนิมนต์พระก็ไม่เลือกวัดนะ วัดไหนที่ว่าคนปรึกษาเพื่อนบ้านพี่น้องในชุมชนว่าเอาไหนดีเอาไหนเหมาะก็เอาวัดนั้นก็แล้วกัน จะคิดอะไรมากนะทำบุญ ได้ทุกที่นะตั้งใจก็ได้แต่คิดและตั้งใจคิดก็ได้แล้วทำบุญแล้ว แค่เพียงตั้งใจนึกว่าให้จะทำบุญกันก็ได้ตั้งก็ประสบความสำเร็จแล้วนะ เนี่ยจะไปคิดอะไรมาก คิดมากก็จะเกิดอะไรอ่ะ ปัญหาสินะปัญหาตามมาเพราะฉะนั้นอย่าไปคิดอะไรมัน คิดซิว่าเรา ทำบุญให้กับ พระเจ้าอยู่หัวรัชกาลที่เก้าของเรานะครับ เขาบอกว่า ทำแล้วก็มีความสุขนะ ทำมากทำน้อยทำอะไรก็ว่าทำกันไปเถอะอย่าไปคิดอะไรมากนะ สิ่งที่ว่าเนี่ยเรา อยู่ตรงนี้เนี่ย เรานำบทแบบตัวอย่างของพระองค์ท่านนะ ไม่ต้องเอามากหรอก สักนิดเดียวนะเนี่ยเนี่ย นะโครงการแบบอะไรอะเศรษฐกิจพอเพียงทุกคนมีความสุขนะ นะใครก็มีความสุขเศรษฐกิจพอเพียง มีที่อยู่สองไร่ก็โอ้โหปลูกนู่นปลูกนี่ เราไม่ได้เอาเอารวยนะ ทำให้เขามีความสุขได้นะคนที่แบ่งปัน ผมมีเพื่อนอยู่คนหนึ่งที่แบ่งปันนะ คุณพี่ ขออนุญาตขออภัยนะเมื่อวานก็พูดออกชื่อพี่สมนึกนะ โอ้โหเนี่ยพี่แหม่มนะ มีที่เยอะนะ แกก็ให้เขาอยู่ฟรีมั่งมั้ง หรือยังไงไม่รู้ <laughs> สัญญาแกบอกตึกก็ยังให้ผมไม่เอาอยู่ฟรีๆเลย ที่ก็บอกว่าไอ้มันมาขอตัดไม้ให้มันยกให้ไปฟรีๆมันทำให้ดีกันแล้วกันให้ที่ทางเราเตรียมใช้ได้ จะปลูกอะไรก็ว่าไปว่างั้นนะ โอ้พี่มีน้ำใจมากนะหาคนมีน้ำใจนี่แหละครับยกตัวอย่างนะพระเจ้าแผ่นดินนะ ของเรานะ เป็นที่เคารพรักของคนทั้งโลกเนี่ยอันนี้นะผมพรที่พรส่งได้มองเห็นนะ แต่อย่างอื่น ว่าไม่มีใครเกินแล้วนะครับวันนี้ก็เลยจัดงานวันที่ห้าธันวา วันนี้วันที่สี่นะเตรียมไปแล้วข้าวปลาอาหารสถานที่พระคุณเจ้ามาจัดรับรองดูแลอย่างดี เพื่อนเพื่อนพี่ๆที่อยู่ตามต่างจังหวัดนะจะทำก็ได้นะ นัดกันจัดกลุ่มกันเอาพระมาบิณฑบาตในชุมชนของท่านนะเราไม่ต้องมีถวายพระพรอะไรทำบุญใส่บาตรเสร็จก็กรวดน้ำแผ่เมตตาไปถึงพระเจ้าอยู่หัวรัชกาลที่เก้าของเรานั่นเองเนี่ยนะครับความสุขมันก็จะตามมานะอันนี้ก็ ทำให้ลูกได้เห็นทำให้เด็กๆนะได้เห็นแล้วก็อย่าลืมนะไปไหว้คุณพ่อคุณแม่ด้วยนะ โทรศัพท์ไปหากันก็ยังดี พ่อครับแม่ครับแล้วก็ว่ากันไปศูนย์ แปด หก ศูนย์ หนึ่ง แปด สาม เจ็ด สอง หกแหมจะลืม เบอร์โทรอีกแล้วพวกก็ต่อว่าทุกทีเลยนะครับ องค์นี้องค์ที่สิบ สิบ องค์ที่ยี่สิบนะเอา วันนี้ลงพระอะไรก็ไม่รู้หยิบตลับนี้มีแต่พระตะไบทองนั่นเลย อ้าวไปชมกันนะครับศูนย์ แปด หก ศูนย์ หนึ่ง แปด สาม เจ็ด สอง หก ไม่รู้นะนะก็ได้ตังมาก็แบ่งแล้วทำบุญส่วนตรงนี้ก็เอาก่อนนะที่หวังทีหลังก็ว่ากันไป วันศุกร์ไม่ได้ตังใครไปที่ไหนหรอก ไม่ได้ไปคดไปโกงไปอะไรใครเขาให้ตังมาเนี่ยจากการชมพระบูชาพระ นะ พี่เสน่ห์นะขอบคุณมากนะพี่ววรนะ พี่เสน่ห์ก็บอกเดี๋ยวจะมาร่วม อนุโมทนาบุญกับผมผมก็ได้ก็รู้แค่คิดก็ได้บุญแล้วไม่ต้องไปอะไรหรอกนะ แค่คิดเนี่ยได้บุญแล้วล่ะไม่ต้องไป อะไรมากมายนะอย่าไปคิดอะไรมากนะทุกสิ่งทุกอย่างทำด้วยใจนะก่อนจะทำอะไรก็ปรึกษาภรรยาบ้างนะ ภรรยาเป็นผบตร หรือว่าผู้กำกับที่อยู่ในบ้านนะภรรยาเราเนี่ยสำคัญนะผู้คิดนะเอาเถอะจะป่วยจะเจ็บยังไง ไม่มีใครหรอกมานอนเฝ้าเราเนี่ยแต่ภรรยาเนี่ยแหละแน่นอน คนที่ ก็เพื่อนผมอย่างพี่เน่ผมเนี่ยภรรยามานอนเฝ้าที่โรงพยาบาลแขนแกเจ็บก็ยกน้ำหนักขออภัยนะ ผมบอกจะยกมากลูกพี่มาไม่พูดยังไม่ทัน ขาดคำเลยเพราะว่ากระดูกร้าวซะแล้วก็ต้องไป ใครไปนอนเฝ้าภรรยา เออจะมีใครอ่ะ เนี่ยลูกเต้า ก็จะพึ่งได้หรือเปล่ากันบ้างเป็นบางครั้งแต่ ภรรยาเนี่ยนะ ถือว่าดีที่สุดในโลกก็ว่าได้นะคนที่อยู่คู่คิดใกล้เคียงเรานะครับเพื่อนครับพี่ครับ นะอย่าลืมนะพระ ดอกไม้มาลัยสักพวงไปให้คุณพ่อ ให้คุณพ่อทำบุญ ทำบุญเสร็จก็พาไปทานอาหารบ้างอาหารแปลกๆซื้อให้ท่านทานบ้าง หรือว่าท่านเกรงใจก็เราต้องเอาพ่อไปเถอะพี่แม่ไปเถอะอะไรก็ว่าไปนะพี่น้องๆครอบครัวกัน จะมีความสุขเองนะ ในบ้านเราเนี่ยไม่มีใครจะ ถ้าใครมีปัญหาอย่าไปคบนะคบคนที่ไม่มีปัญหาอ้าวนะครับพรสงฆ์ก็ขอบพระคุณทุกท่านที่ชมรายการ ของพรสงฆ์และก็ยังสนับสนุน ศูนย์ แปด หก ศูนย์ หนึ่ง แปด สาม เจ็ด สอง หก บูชาพระเช่าพระ นะหลังจากทำบุญเนี่ยแหละ วันที่ห้าแล้วก็ ขั้นแรกเลยก็ต้องไปแบ่งให้หมาก่อนหมาจรจัดนะก็ได้มาหมื่นก็ให้หมาหมื่นสามพันสร้างพุทธจารย์โตพรหมรังสีที่ใหญ่ในสุดในโลก สี่พัน หอกองหอระฆัง แล้วก็อะไรอ่ะ กุฏินะ โบสถ์รวมกันเสร็จเบ็ดเสร็จอ่ะสี่พันเข้าไปถวายเดี๋ยวปีใหม่ก็จะขึ้นไปถวาย วัดบางหลวงหัวป่าอยู่ข้าง เขาไม่ได้ให้ผมมาทำนะผมทำเองนะบอกซะก่อนพระนี่ก็พระของผม นะผมก็ทำคุณงามความดีตลอดที่ยังมีชีวิตจะทำได้เพราะเราไม่รู้จะทำแบบไหนนะแล้วไม่มี อะไรกับเขามีแต่เนี่ยรายได้อย่างเงี้ยทุกวันก็ต้องดูแลสุนัข แล้วก็ยังสุนัขห้าร้อยหกร้อยตัวนะจรจัดนะแล้วก็ยังเนี่ยได้ตังไปก็จะ ไปทำคุณงามเนี่ย สร้างวัดสร้างกุฏิสร้างศาลามั่งเพื่อนๆที่ทำบุญกับเรามาก็จะได้บุญด้วยนะไงจะได้ไม่ต้อง นะได้บุญกับเราด้วยนะเออมาหาคุณพรสงฆ์ไม่ต้องกลัว <laughs> บอกภรรยาไปทำบุญกับไอ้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 ตาพรสงฆ์เนี่ย ไปซื้อพระท่านแล้วจะได้พระแล้วจะมาจะได้ตังค์ได้บุญอีกนะ นะให้ภรรยายกจบมาได้เลยนะไม่ต้องกลัวได้แน่นอน <laughs> ไม่โกหกใครนะโกหกไม่เป็น ผิดศีลห้าได้ไงลูกศิษย์พุทธจารย์โต ไม่อย่างนั้นพระจะมาอยู่กับพรสงฆ์ได้ยังไง นะ เยอะพอสมควรอยู่นะก็แบ่งปันให้เอาวันนี้ขอทุกท่านโชคดีมีความสุขนะคิดอะไรสมความมุ่งมั่นปรารถนาไม่ต่ำฝ่าคนไม่จนฝ่าใคร ให้ร่ำให้รวยนะให้เป็นเจ้าคนนายคนนะคิดอะไรสมความมุ่งมั่นปรารถนา นะครับทำบุญกันวันที่ห้าธันวานี้นะครับ ถวายพ่อหลวงของเราก็หวังว่าทุกท่านคงจะ พอใจในการ พูดสิ่งตรงนี้นะครับหากว่าชมรายการถือว่าดีก็ กดไลค์กดแชร์ไม่ต้องแชร์ก็ได้ครับกดติดตามให้กำลังใจพรสงฆ์ก็พอแล้ว มีความสุขมากๆนะครับร่วมกันทำบุญในวันที่ห้าพรุ่งนี้ด้วยกันนะครับ นึกถึงพ่อของเราก็ นะพ่อหลวงเรานี่แหละ พ่อพ่อเราไปสวรรค์แล้วพ่อหลวงเราก็ไปสวรรค์แล้วก็ทำบุญไปให้นะ เราจะได้มีความสุขสวัสดีครับ